เปิดตัวกับเจ้าเมกาคันแรงครับผม กันจนหายไปไหนแล้วแปะ อยู่กับ พี่โมพี่โมเอาสวัสดีนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับผม ลั่นแน่นอนลั่นแน่นอน งานนี้ โอ้ พี่โมไม่แกะกล่องเลยครับไม่ถอดด้าม อืมสวยงามครับ รุ่นนี้ งานหลวง เอ๊ะช่วงนี้เขาวิ่งทำงานชาวบ้านนะทำไมทีมงานนี้วิ่งทำงานหลวงครับ หรือว่ายังลงไม่ได้ครับโซนนี้ สวัสดีไปยังทีมงานครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอชำนิ นะครับ ชำนิก็จะติดกับนางรอง แล้วก็ ติดกับอะไรอีก จำไม่ได้แล้ว เต็มกล่องเลยแล้วแปะคันนี้นะ จัดหนักๆครับ เจ โอ แปด ซี วนท่อลั่นลั่น สองร้อยสิบแรงม้า ทางแค่นี้เอาไม่อยู่หรอก นี่ออกตัวโหดจัด แปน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  <laughs> นี่ท่อ ยางโหด เออ โอ้โหทางเหนืดมากครับ นี่เจอ item ของใครครับอยู่ตรงนี้ <laughs> น่าจะของเจ้าโดมิเนเตอร์ครับ ข้างๆก็จะเป็นเจ้ามาร์คเทนครับ กำลัง แต่งคูอยู่ครับ ก็คงจะเคยเห็นแล้วมาร์คเทนคันนี้ครับ คันนี้วิ่งทำแต่งานหลวงเลยครับ งานแกเยอะจริงๆ เอามากันแล้วครับนี่พี่ร็อกพี่ร็อก ลื่นแน่นอนครับงานนี้ เอามา โอ้ ได้อยู่นะ อ้าวผิดลายแล้วลูกแปะ ระวังตกหลุมนะ นี่ อันนี้ก็คือแบบ ขุดแล้วก็ เอาดิน เอาดินแห้งไปแล้วก็เอาเอาเลนลงครับ ขุดเป็นหลุม เอาเดี๋ยว เกาหลังก่อน มาแล้วครับโรโบคอปคันแรงครับ เสียโรดเสียโรดจากอู่สงวนศักดิ์ หก เอช เค ครับ สองร้อยสี่สิบแรงม้า อู้ คันหลังต้องซีมาโลชั่น <laughs> ลูกแม่ ไปเทไหนอ่ะ อ้าวมีผู้โดยสารนี่น่ะ โอ้ย สงสารกระบะเด้นี่ อู้ อันตรายอันตราย เอาวางวางวาง โอ้ดินแบบนี้มันติดกระบะ ยับเลยมันต้องใส่ไอ้นั่นเหมือนรถเสียน้อย ผ้าใบ เรียกอะไรจำไม่ได้ นี่ครับขุด ขุดลงลึกแล้วก็ปัดขี้เลนลงครับ สายยุ่นสายยุ่น เหมือนจะไปเทไกลอยู่ รอตั้งนาน ไม่มาสักที เอา เอฟ หก ครับก็ตอนนี้ราคาน่าจะลงแล้วแหละนะครับสเปคเครื่องยนต์เขาก็เป็นของ Isuzu นะครับ สี่ เจ เจ เก้าสิบห้า แรงม้าที่ สองพัน รอบนะครับ มีโหมดการขับ น่าจะสามโหมดครับ เอาอุ้ยดินแข็งหรือเปล่าลูกแปะ ปงกี ศูนย์จุดหก ลูกบาศก์เมตรครับ ถือว่าพอดีครับปุงกีขนาดนี้ กับรถขนาดนี้นะครับไม่เล็กไม่ใหญ่ แต่ใส่ ศูนย์จุดเจ็ด ได้นะครับ ศูนย์จุดเจ็ด ใหญ่ขึ้นมาหน่อยครับ ดินแข็งถือว่าเอาอยู่ครับพี่โม่ แรงกดค่อนข้างจะ ดีครับไป เสียดากไหม อืม สบายสบายครับโอ้ อ้าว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 ยังไงยังไงลูกแปะอืม เบิ้ลหน่อยเบิ้ลหน่อย อืม สายควัน เต็มๆเลย ยืนปิดที่อีกแล้วเรา มา โรบคอป หอนหน่อยหอนหน่อย เอ๊ะสงสัยจะจ้างคนขับครับ ดูสไตล์การเบิ้ลคันเร่งแล้วไม่น่าจะเป็นเจ้าของ เอา โอ้เสียรถขับเองเหรอ โอ้ นี่ครับมีสองคันครับเสียโรด นี่ครับเอายังไงยังไง ยังไงยังไงยังไงโอ้เกาก่อนเกาก่อน นี่ เอายกก่อนเขาจะเกาเกาหลังเกาหลังให้ยกเออ นี่ขนาดนี้ก็สวยนะ โรโบคอป ขับเดิมๆครับสบายใจนี่ เขาจะเกาหลังให้ยกอีก เสียโรดบอกไม่ต้องครับเดี๋ยวพื้นเสียครับ ตักใส่เลย <laughs> อ่าเดี๋ยว เสียโรดแกไม่อยากให้เกาครับ ดินติดกระบะดินติดกระบะ เขาจะเกาให้ให้เขาเกาไหม ไม่ต้องเกาใช่ไหม งั้นก็ต้องลงไปบอกเขาแหละ เขาจะเกาหลังให้ งั้นขับไปก่อนไหมไปแซะกระบะก่อน ตักใส่เลย แกกลัวพื้นเสียครับ อ่าคนขับก็จะบอกว่า เอายกหน่อยนะเดี๋ยวจะเกาให้เออ นี่มาแล้วครับพี่ร็อก คือถ้าเอาหลังแบบถูก็ไม่เท่าไหร่ครับแต่ถ้าเอาฟันจิ้มไปเลย มีสิทธิ์ กระบะเป็นหลุมครับ เอาวางได้ครับ เครื่องตัวนี้จะเป็น หก เอช เค ขีดเก้า ครับ สองสี่ศูนย์ ถ้าขีดสิบจะเป็น สองหกศูนย์ ครับ เล่น สองหกศูนย์ เลยจบ แต่สองสี่ก็แรงแล้วแหละ ราคา เก้าแสนหก ครับคันนี้ สเปคนี้เลย จากบูสงวนศักดิ์ครับ เฟืองท้ายเราไม่รู้เท่าไหร่นะครับ แต่น่าจะเป็นพวก พวกนี้น่าจะเป็น สิบเอ็ด ไม่ก็สิบ แต่ทุกวันนี้ผมว่าเล่นเฟืองเร็วดีกว่านะ เฟืองเร็วจะได้เปรียบ เพราะว่ามัน วิ่งไกลครับ เดี๋ยวนี้วิ่งไกล ถ้าเล่นเฟืองช้า <laughs> จะดึงเครื่องเลยนะ มันกดเท่าไหร่มันก็ไม่ไปครับ มันก็อยู่เท่านั้นแหละ เล่นเฟืองเร็วดีกว่าครับ โดยเสียดากหน่อยไม่เป็นไรครับ เสียดากดีกว่าเสียน้ำมันนะ เออ ราคาวิ่งดินก็ไม่ใช่จะแพงครับเดี๋ยวนี้ ราคาน้ำมันขึ้นแต่ราคาดินเท่าเดิม น่าจะขับโหมด S นะครับเนี่ย ถ้า H จะเร็วกว่านี้ครับ ไป นี่ สบายสบายเนาะ โอ้โห จัดหนักเลยครับ ดู มา ที่ร็อกครับ ร้อยเก้าห้า คันนี้จัดมา แปดแสน ครับ สภาพนี้เลย แปดแสน ต่ออีก ต่ออีก นี่ครับ พี่โมก็จะขุดหลุมไปเรื่อยๆครับ แล้วก็ปัดลงเรื่อยๆ ไป โอ้คันนี้ทำไมมันควันแล้วอ่ะดูเลย นี่ควันขาวแล้วไหม หรือว่าอากาศมันเย็น อืมดูครับ ถ้าอีซูจะเป็นอย่างนี้นะ ชอบควันขาวครับ ดู เอามาแล้วครับรถหล่อครับผม เสียโอนเสียโอน เจ้าเมกาแปลงหน้าเป็นโดมิเนเตอร์ครับ เจ โอ เจ็ด อี ครับผม อย่างรอครับคันนี้ เสียงโหดครับเสียงโหด นี่ เฮ้ย กระไส้กระไส้ นี่ครับ จากอู่อีสานใต้ดำแต่งนะครับคันนี้ เจ โอ เจ็ด อี ท่อแปดปู้ ราคาไม่ถึงเก้าสิบนะคันนี้ประมาณแปดสิบแปด หรือเปล่า หรืออาจจะเก้าสิบนะครับจำไม่ได้ สเปคกระบะก็ ความกว้างสองเมตรสิบห้าครับฝาข้างห้าสิบ เสา กว้าง สามสิบห้าเซน สูงประมาณแปดสิบเซน ประมาณนี้ครับ บังฝุ่นหน้าจัดเต็มหลังจัดเต็ม มาอีกคันครับเดก้าเซียโรดครับ คันนี้จัดว่าแรง ไปได้ครับ อ้าว <laughs> ดับเสย เออเดี๋ยวนี้สตาร์ทติดแล้ว อ้าวอ้าวอ้าว โอ้โหเกือบไม่รอดครับ อะ สายแปรดครับสายแปรด แคปเลสนี่เงามากครับของนอกเลย ยังเหลือทีเด็ดอีกครับ เสียน้อยครับเสียน้อยมาแล้ว นี่ครับ เจ้าโรโบคอปสองสี่ศูนย์ สีเหลือบครับสีเหลือบคันนี้ สวัสดีครับเสียน้อย นี่ครับ ยางหลังนี่เป็น ขอบ สิบเก้าจุดห้า นะครับ หกน็อตนะครับตัวนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ โอ้ อย่างฮ้อนเลยครับ เป็น กระบะเสาสูงครับผม นี่แปะเลดนะครับ ไป มีอาการลื่นนิดหน่อยครับ เออนี่ใส่คอกมาด้วยครับ ทางเริ่มจะยุบแล้ว วะ เออ คันนี้ราคาเท่าไหร่นะล้านสองใช่ไหม จำไม่ได้ลืมครับน่าจะล้านสองนะคันนี้ แหมวันนี้โชว์ไฟสวยงามครับ จัดแบบนี้สักคันว่าเนาะ ผมว่ามันก็รอนะ เนี่ยไฟกันชนสองเลย ยังรักษารถได้สภาพเหมือนเดิมครับเสียน้อย เดี๋ยวปิดท้ายครับทีเด็ดครับคันนี้ครับ คลิปนี้ ริบบิ้นนี่ขาดหมดแล้วเสียน้อย <laughs> ไม่ต้องใส่หรอก โดนกิ่งไม้มันก็ขาดแล้วครับ มีรถเกี่ยวสองคันครับไม่ธรรมดา โอ้ ใส่คอกมาด้วยลูกเป้ ใส่ร่วงใส่ร่วงเลยครับ เดี๋ยวจะเดินตามกันนี้ดู ไป โอ้โห ติดกระโปรงแล้วครับตอนนี้ โอ้ ร่องลึกมากครับ นี่ขึ้นสองเลยเหรอ โอ้ แน่ใจว่าจะขึ้นสอง อู้ มาไป ขึ้นสองสบายสบายเลย เออแรงครับแรง เอาคลิปนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม